สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าหญ้าก่อนหว่านข้าวนะครับ เพราะมีหลายคำถามหรือคนที่ถามมาหลายคนมากนะครับว่า ก่อนที่เราจะทำการหว่านข้าวเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับหญ้าที่ขึ้นนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าหญ้ามันขึ้นประมาณดังภาพที่เราเห็นนี่นะครับ ก็ให้ซื้อ กลูโฟซิเนตนะครับ หรือยาตระกูลกึ่งดูดซึมนะครับ หรือกึ่งเผาไหม้นะครับ ก็ให้ทำการฉีดลงไปในแปลงนาเลยนะครับ เอาอธิบายง่ายๆนะครับว่าสมมุติว่าแปลงนาแปลงเนี้ยเขาไม่มีน้ำนะครับ เราพูดถึงว่าต้องไม่มีน้ำนะครับ ก่อนเตรียมก่อนไถก่อนปั่นนะครับ ก็คือก่อนเราจะทำข้าวนะครับ ก็ให้เราทำการซื้อกลูโฟซิเนตนะครับ ก็อัตราใช้ตามฉลากเลยครับ ฉีดให้ทั่วแปลงเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 7-8 วันนะครับ ค่อยทำการเอาน้ำใส่ไถปั่นนะครับ ก็อย่างภาพที่เห็นเลยครับ ถ้าสมมติหญ้ารกขนาดนี้ครับ ก็ให้ทำการซื้อกลูโฟซิเนตมาฉีดได้เลยนะครับ ฉีดเสร็จเราก็ปล่อยทิ้งไว้สัก 10 วันนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ หญ้าระดับนี้ก็ฉีดตายหมดนะครับ แล้วเราค่อยหล่อน้ำนะครับ คือสามารถฉีดได้เลยไม่ต้องดินไม่ต้องชื้นหรือไม่ต้องเปียกนะครับ ก็คือทั้งดินแห้งดินชื้นฉีดได้หมดนะครับ ถ้าน้ำขังแบบนี้ก็จะฉีดฆ่าตายเฉพาะส่วนที่โดนยานะครับ ส่วนรากก็จะไม่เป็นไรนะครับ แล้วยาตัวนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือโดนดินโดนน้ำมันจะสลายไปเองนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ อันนี้ก็คือกลูโฟซิเนตนะครับ ก็คือฆ่าพวกหญ้าดึกดำบรรพ์นะครับ เรียกว่าหญ้าข้ามปีหญ้าดึกดำบรรพ์ก็ใช้ตามฉลากเลยนะครับ นี่คือ ยาฆ่าหญ้าที่ใช้ก่อนทำนะครับสำหรับคนแปลงนาที่มีหญ้าเยอะๆนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่อยากใช้ยาฆ่าหญ้าผมก็แนะนำให้เนี่ยดังตามภาพเลยครับไถทิ้งไว้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วพวกท่านก็จะไถจะตีจะปั่นก็แล้วแต่ครับ เสร็จแล้วเราก็จ้างเขามาลูบครับ สมมุติว่าอันเนี้ยผมไถแล้วผมก็จะจ้างเขามาลูบใช่ไหมครับ ลูบเสร็จเราก็ปล่อยน้ำออกเลยครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สัก 15 วันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปั่นใหม่นะครับ เอาน้ำใส่ปั่นหรือไถใหม่ หรือว่าเอากลูโฟซิเนตมาฉีดก็ได้ครับ ก่อนไถปั่นใหม่นะครับ แล้วเราก็ทำจริงเลยครับรอบนี้ปัญหาหญ้าพวกท่านก็จะน้อยลงนะครับ ไอ้ที่หญ้าเป็นดึกดำบรรพ์หรือหญ้าร้อยๆปีหญ้า10 ปี15 ปีอย่างเงี้ยครับตายเรียบครับ หลังจากฉีดก็ปล่อยไว้สัก15 วันนะครับ ไอของผมนี่ผมฉีดไปหมดแล้วครับ จนตอนนี้หญ้าเริ่มน้อยแล้วครับ ก็ หลังจากเราทำจริงแล้วก็7ถึง10 วันก็ทำการฉีดยาตามในคลิปที่ผมทำคลิปไว้เลยนะครับ ว่าใช้ยาอะไร โอ้ไหนๆเราก็เดินมาตรงนี้แล้วครับ เดินมาตรงนี้แล้วก็ดูมะลิเลยแล้วกันนะครับ นี่คือมะลิ105ที่ผม เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ หว่านเมื่อวันที่ 10 กันยานะครับ ก็ถือว่าหว่านล่าสุดแล้วนะครับ นี่ครับมะลิผม เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปก็ตามลักษณะนี้เลยนะครับ ภาพ มะลิ105หว่านล่า ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลผลิตหรือเปล่าด้วยก็ตามภาพนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าฉีดยาตามที่ผมบอกในคลิปนะครับ ลองฉีดดู ส่วนเรื่องปุ๋ยก็ใส่เพียงแค่ไร่ละ5 กิโลนะครับข้าวปี แล้วก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับว่า ถ้า เราปลูกข้าวปีเราจะลงทุนน้อยๆเนี่ย จะได้ไหมหรือเราไม่ลงทุนเลยเงี้ยเหมือนรุ่นพ่อแม่เราที่ทำครับ ผมก็จะตอบตรงนี้เลยว่าได้ครับ แต่ผมขออยู่2ช่วงนะครับ หรือ3ช่วงอายุนะครับ อย่างเช่น ข้าวระยะ กี่วันก็แล้วแต่ที่งอกมาจากดินแล้วนะครับ ให้เรารอฝนนะครับ หลังจากเราหว่านแห้งหรือหว่านน้ำนะครับ ให้รอฝนก่อน หลังจากฝนตกแล้วน้ำเฉาะแฉะแบบนี้นะครับ ดังในภาพนี้เลยแต่สมมุติว่าหญ้าเต็มเลยนะครับ ก็ให้ซื้อยามาฉีดนะครับ ซื้อยามาฉีดให้เขาสักรอบหนึ่ง ก็จะใช้ยา ตามเดิมแล้วครับ 2D 4D หมาแดงอีกแล้วครับ ผสมกับ เซตยาที่ผมให้คลิปไปเลยนะครับ ก็ จะทำให้หญ้า เบาบางลงนะครับ จากนั้นก็ ปล่อยทิ้งไปเลยครับ ปล่อยทิ้งไป แล้วเราก็ไปรอช่วงต้นกลมนะครับ ให้หว่านปุ๋ยให้เขาสักรอบนะครับ รอบละ10 กิโลก็ได้นะครับ หรือถ้าคนมีทุนหน่อยมีงบหน่อยก็หว่านก่อนก็ได้นะครับ หลังจากหญ้าเริ่มสงบแล้วหรือหมอบแล้วเราก็หว่านกระตุ้นให้ข้าวสัก5 กิโลก็ได้นะครับ ต่อไร่ ก็ตามภาพเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ไปไร่ละ5 กิโลนะครับ นี่นา4 ไร่นะครับ ข้าวปีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ลักษณะลำต้นก็ยังอ่อนแออยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเชื้อราแมลงอยู่นะครับ ก็ อยู่ที่ปุ๋ยกับฮอร์โมนนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนพอดีข้าวก็จะออกมาต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยมากเกินไปใบมันก็จะเฟื้อก็ ข้าวปีค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ผมทำคลิปแล้วถ่ายยาฉีดยาฆ่าหญ้าบวกกับเพลี้ยไฟกับ แล้วก็หล่อน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะตามภาพนี้เลยหญ้าน้อยใช่ไหมครับ อันนี้คือแปลงหญ้าผมก็ อย่างที่บอกแหละครับกูโฟซิเนตดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เขาฆ่าได้ทั้งใบกว้างและใบแคบนะครับ แต่ให้ฉีดตอนยังไม่ได้ ปลูกอะไรลงไปนะครับ ไม่ใช่เราปลูกข้าวแล้วไปฉีดเรียบร้อยนะครับ ตายหมดแปลงแน่นอนนะครับ เหมือนพวกที่เขารู้แล้วก็เขาก็จะใช้ กูโฟซิเนตเนี่ยไปลูบหญ้าที่อยู่บนยอดข้าวนะครับ แต่อย่าให้โดนข้าวนะครับที่เขาใช้กัน ถ้าพวกที่รู้แล้วก็ ฟังไว้เป็นความรู้ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่จะเริ่มทำแปลงบอกว่าหญ้าเยอะจะเริ่มทำใหม่ ผมก็แนะนำให้ฉีดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หรือถ้าใครหา ยาเถื่อนหรือพาราคอสได้ก็ ไอตัวนั้นก็ดีครับ ฉีดแล้วก็ ตายทันทีครับ ตายทันตาด้วย แต่มันเป็นยาผิดกฎหมายครับ คงหาซื้อยาก กูโฟซิเนตแทนได้นะครับ ก็ลองหาซื้อดูตามร้านค้านะครับ ใช้ตามอัตราเลย ผสมยาจับใบด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้าว61ผม มาดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวก็ยังไม่ได้รีวิวแล้วครับ ยังไม่ว่างทำคลิปเลย ก็ลักษณะก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปผมก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ มีคำถามอะไรก็สอบถามใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ